ร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ฮะ พบกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาดอกลำไยในช่วงนี้นะคะ
ใช่เลย
ซึ่งเราก็เลยต้องมาไลฟ์นะคะเผื่อจะช่วย
ครับ
ช่วย ตอบคำถามในเรื่องของดอกในช่วงนี้ได้นะคะ
นะฮะ
เสียงชัดไหมคะ
เสียงชัดอะภาพเป็นไงบ้างฮะเดี๋ยวขอดูภาพจริงในไลฟ์เป็นไงบ้างนะฮะ เพราะนี่เป็นการไลฟ์ผ่านโทรศัพท์นะครับ
อ๋อ
ใช่ครั้งแรกของเรา นะฮะ
ค่ะ สดมากเลยเนาะ
สดหน้าสดมากเลยนะฮะอันนี้
สดแบบเหมือนไม่ได้ใช้แอปเลยอะเพราะแบบ
<laughs> นะฮะเดี๋ยวขอปรับแสงหน่อยไหมฮะ
ค่ะ ทีนี้ ค่ะ ขอแสงขาวหน่อย
เอาเดี๋ยวนะฮะ
เพื่อความสบายตาของท่านผู้ชมนั่นแหละค่ะไม่ใช่ใครหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปรับแสงแป๊บนึงนะฮะ
ค่ะ ก็จะได้ ดูไปเออให้มันเนียนๆไม่ใช่แบบเห็นสดๆค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะนุกก็เห็นว่า ชาวพี่น้องชาวสวนเนาะก็โทรมาหาปุ้ยเยอะเหมือนกันนะคะ โทรมาเรื่องเกี่ยวกับปัญหา ซึ่งจะพบปัญหาซึ่งคล้ายๆกันเลยนะคะ
เข้าไหม นะ
คล้ายๆกัน
แจ่มแล้วนะ
มีปัญหาคือเหมือนดอกแดงบ้างเดินช้าบ้าง
ฮะ
นิ่งบ้างอะไรเงี้ยนะคะ โดยที่เป็นสูตรคือใช้สูตรทั่วๆไปอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจัดฉากก่อนนะฮะ
จ้ะชตรีก็จะถามไทม์ไลน์ก่อนว่าเป็นยังไง
ครับ
นะคะ
อ่ามา
อืม ค่ะ
ขอดูขอดูภาพจริงก่อนนะฮะเป็นไงบ้างโอเคนะฮะโอ้ยได้แล้วครับได้แล้ว
อืมจ้ะนั่นแหละค่ะ
อ่าฮะ
รีบเลยดีกว่าเพราะว่าทุกคนก็น่าอยากจะฟัง
เอาแล้วเราจะเห็นคอมเมนต์ยังไงอะ
คะ
เราจะเห็นคอมเมนต์ไหมอะ
นั่นเหรอคะ เห็นสิ
เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะครับ ให้ได้ดูดู
เราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นเป็นคือเมื่อไหร่ที่คนถูกใจครบ หนึ่งพัน subscribe นะครับ
อ๋อค่ะ
คนติดตามเขาจะสามารถไลฟ์สดได้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ผ่านโทรศัพท์มันก็จะง่ายหน่อย
นี่ไงคะอ๋อเจอแล้วค่ะ
นี่ง่ายคอมเมนต์มาแล้วนะครับ รู้สึกดำ
ทีนี้ใครมีคำถามก็สามารถถามมาได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็รู้แหละในสภาวะแบบนี้เนาะจะต้องมาเครียดทั้งทั้งด้านของโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดอยู่นะคะกับ
ครับ ใช่
ในสวนลำไยอีกก็ยังจะมีปัญหาให้เราเครียดอีกอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะทุกชาวสวน
ใช่ครับ
ของเรานะคะ มาทันแล้วอ๋อค่ะมาทันแล้วค่ะ
ใครนะคะ
มีปัญหาอะไรคะถามมาได้เลยนะคะ
นะครับ อันนี้เป็นการถามตอบเลยนะครับถามถามตอบกันเลยว่าสงสัยอะไรมีข้อสงสัยตรงไหนเดี๋ยวผมจะช่วยอธิบายให้ฟังว่าณวันนี้ต้องบอกพี่น้องทุกท่านก่อนว่าการทำลำไยเหมือนที่ผมเคยบอกไว้ว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
มัน ต้องปรับสูตรตลอดเวลา
ใช่
ณวันนี้
สูตร สูตรไม่ได้คงที่เหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ ณวันนี้ ตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยมันยังใช้สูตรเดิมได้
ค่ะใช่
แต่พอเริ่มพฤษภาเนี่ยผมเริ่มจับประเด็นได้แล้ว
ค่ะ
เริ่มจับเฮ้ยยังคงเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มฟ้องเรื่องการทำที่ยากขึ้น
ค่ะ
ปกติฉีดประมาณ สามสี่ รอบก็เห็นดอก
อืม
ณวันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไป
ใช่
ผมเช็คจากตรงไหนครับเช็คจากสูตรผมเอง
ค่ะ
แล้วก็เช็คจากสูตรพี่น้องแล้วก็เช็คจากปัญหาที่พี่น้อง ได้ดู YouTube ได้ดูเพจแล้วก็โทรกันมาครับซึ่งปัญหาเดียวกันนะตอนนี้เหมือนกันหมดเลยทั้งประเทศ
โทรมาค่ะ อืม ทั้งประเทศเลย
นะครับ ทั้งประเทศเลย
โอ้โห
ทั้งประเทศลำไยเลยนะเนี่ย
ทุกภาคเลย
ทุกภาคเลยปัญหาณ
เป็นช่วงของคนที่ล่าสารในช่วงของต้นมิถุนา
ตอนนี้ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะต้นมิถุนา หลายหลาย
โอเคไหมคะสีโอเคไหมคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อันนี้คือสีสันผิวจริงๆเลยนะครับเนี่ยก็จะค้ำๆหน่อย ต่อนะครับ
ต้องว่าผิวเผยผิวจริงด้วย
นะ เผยผิวจริง หรือเอานี้ออกดี นะฮะ
อ่ะค่ะพูดไปเลย
อ่ะ
อ่ะ
โอเคนะครับทีนี้ต้นต้นพฤษภาเริ่มมีปัญหาเพราะว่าที่อำเภอสอยดาวครับลำไยรุ่นต้นพฤษภาค่อนข้างที่จะทำยาก
จ้ะ
ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้นพฤษภาทำยากนะครับก็
ต้นพฤษภา
ใช่รุ่นต้นพฤษภาดูดูจากไหนดูจากแปลงเราก่อนเลย
ตอนนี้ก็ติดเม็ดแล้วเนาะ
ใช่ครับดูจากแปลงของผมเป็นก็ทำต้นพฤษภาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยเอาการเหมือนกันแต่ในเหนื่อยที่ในทางแนวทางที่เรามีวิธีการ
ค่ะ ใช่
นะครับในแนวทางเอาตรงสับตรงกลางดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ
มันเริ่ม
นอกจาก นอกจากว่าลำไยเนี่ยนอกจากสูตรดีแล้วต้องดูที่ฤดูกาลทำด้วยเนาะช่วงเดือนมีผลมากมีผลกับการทำมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แม้แต่ห่างกันเพียงแค่สิบห้าวันช่วงต้นเดือนกลางเดือนหรือว่า
ปลายเดือน
ปลายเดือนเนี่ยมีผลกับการออกดอกเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้
มันไม่ใช่เหมือนกันทุก ทุกทุกฤดูอืม
การทำอ่ะมันจะต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนแนวทางปรับปรับเปลี่ยน
ใช่
ปุ๋ยปรับเปลี่ยนอะไรไปหมดเลยใช่ครับ
ค่ะ
และวันนี้ก็เลยจะทำให้การทำลำไยอ่ะค่อนข้างที่จะต้องอาศัยประสบการณ์และอาศัย ข้อมูลจากพี่น้องจริงๆนะครับ
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าใครได้ทำสารที่มีสูตรเข้มข้นพอ มันก็สามารถที่จะยืดอายุ
ค่ะ
แสดงว่าถ้าสารเยอะก็ยืดอายุได้
อืม
ยืดยืดอายุของสารได้ให้ให้มันมีอายุมากทำให้ดอกพัฒนาต่อได้
จ้ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสารไม่เข้ม ก็จะทำให้การทำดอกนั้นอายุของสารจะหมดลง
อืม
นะครับมันก็เลยสองตัวบวกฉีดกี่ครั้งนะครับตอนนี้ต้องบอกพี่น้องทุกท่านว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องปรับสูตรการใช้สองตัวบวกนะครับเป็นแปลงๆไปณตอนนี้ลำไย
อ่า
ที่ผ่านมานะครับคนที่ทำที่มีปัญหาก็อยู่คือต้นเดือนมิถุนา
ค่ะ
ตอนนี้ต้นเดือนมิถุนายนนะครับใครทำสารเดือนมิถุนาหนึ่งถึงสิบสาม เดือนมิถุนาเป็นต้นไปอ่ะ
มิถุนา ค่ะ
อาจจะต้องเปิดตาดอก สองถึงสาม ครั้ง
ใช่
กว่ามันจะขยับเพราะสังเกตว่าเริ่มขยับช้าแล้ว
ช้านิ่งจะนิ่งเนาะ
หลายแปลงช้านิ่งครับ
ค่ะ
นิ่งนิ่งหลายแปลงแล้วเปิดสองครั้งก็ยังนิ่งอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะ อะไร นะครับผมสังเกตว่า ก่อนหน้านั้นน่ะพี่น้องทุกท่านน่ะ กังวลเรื่องฝนตก
อืม
ก็เลยทำสารตอนเพลสลาดกันเยอะ
ค่ะ
เพราะกลัวระยะเวลามันเลย
เออ
ก็เลยเลือกจะทำสารตอนเพสลาดเพราะฉะนั้นแต่ละแปลงไม่มีใครทำใบแก่เลย
ใช่ อืม
เพราะทำไมต้องทำเพสลาดระยะเวลาของการรดน้ำข้อจำกัดของรุ่นมิถุนา
อืม ค่ะ
เขากลัวว่าถ้าเกินกลางมิถุนาไปแล้วเกินนู่นไปนี่จะแตกใบอ่อน
เออ
ก็เลยรีบทำสารตอนเพสลาด
จ้ะ
เพราะฉะนั้นการทำสารตอนเพสลาดเหมือนที่พี่น้องเข้าใจคือจะออกแบบไหนนุชออกออกช้า
ออกช้า
ใช่ออกช้าแล้วจะออกกึ่งกึ่งสะเดา
ค่ะ
นะครับแล้วจังหวะที่ระหว่างทำสารเสร็จ ก็แล้งพอดี
อืม
นั่นคือจะทำให้ใบเนี่ยแก่ช้าเพราะฉะนั้นการที่ออกดอกลำไยจะต้องใบแก่ก่อนถึงจะออกดอกได้
ใช่
ท่านทำใบแก่มันก็จะมาไวคือเป็นใบอ่อนแต่ถ้าท่านทำใบสลัดมันก็ต้องรอให้ใบแก่
ค่ะ นิ่งๆอยู่
นิ่งๆอยู่ก่อนแต่ข้อดีของการทำใบสลัดในหน้าฝนคือมันจะออกมาอ้วนๆและสมบูรณ์
ค่ะ อ่า
แต่ข้อเสียคือใจคอมันไม่ค่อยดี
มันนานวันเข้าเนาะนานวันเข้า
มันนานวัน เพราะในอดีตที่ผ่านมาเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ย หรือถึงเมษามันออกกันไวไง
อืมใช่ใช่
ยี่สิบแปดวันดอกโผล่
เป็นไปตาม step แบบว่า
ใช่ครับมัน มันมันมันไม่เป็นตาม step มันก่อน step หนึ่งอาทิตย์ณปัจจุบันอ่ะเป็นเดือนที่การทำลำไยที่พอเหมาะคือลำไยจริงๆต้องประมาณเนี้ย
เออใช่ เออ
ยี่สิบกว่าวันขยับแต่เมื่อก่อนหน้านั้นอ่ะมันมันขยับไวเกิน ทุกแปลงเลย
อืม
มันก็เลยทำให้ ใจคอไม่ดีนะรุ่นหลังเพราะแต่ละคนก็ไม่ได้มีรุ่นเดียว
จ้ะ ค่ะ
แล้วบังเอิญก็มีสื่อมีสื่อใช่ไหม
อ่า
มี YouTube ก็เลยดูว่าแปลงเราวันที่ถนู้นแปลงเราวันที่ตรงนี้เปรียบเทียบของตัวเองออกดีหรือยังออกช้าหรือยังมันก็เลยเกิดเกิดความเครียด
ค่ะ ใช่ อืม
นะครับแต่ณวันนี้ก็ยังไม่ต้องซีเรียสไป
ค่ะ
ยังทันอยู่เนาะ ยังทัน
ใช่
จะพูดอะไรไหมครับเหมือนพูดไม่ทัน นะฮะ อันนี้เยี่ยมชมสวัสดีทักทายกันนะ
สองตัวบวกเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในเคสที่เป็นดอกปนใบ
ครับ ใช่ครับ
เนาะดอกปนใบแต่ทีเนี้ยในระยะหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันออกในลักษณะที่แบบว่าเป็นดอกเทิร์นใบ
ใช่
ใช่ไหมคะค่ะ มันก็เลยจะต้อง เหมือนกับไม่เหมาะกับชุดสองตัวบวกเท่าไหร่นะ
ครับ เพราะว่าลักษณะ
ทีนี้เราวิเคราะห์ยังไงอ่า
คือณวันนี้พี่น้องทุกท่านส่วนใหญ่นะครับต้องดูง่ายๆว่าการที่จะใช้สองตัวบวกนะครับฉีดกี่ครั้งเนี่ยต้องถามตอบคำถามนี้ก่อน
อ่าอ่าค่ะค่ะ
ครับตอบคำถามนี้ก่อนคือ การที่
อีกละเหมือนเดิมตาไม่ดีก็โทรศัพท์ไปไว้ไกลค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือกำลังจะดูว่าคอมเมนต์มันขึ้นตรงไหม
อ๋ออ๋อค่ะ
จำได้บางคนคนตรงไหมเพราะเราใช้อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์ไง
อ๋อ
ใช่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้เครื่องนี้ใช่
จ้ะสองตัวบวกฉีดกี่ครั้ง
ใช่ ทีนี้สองตัวบวกนะตอนนี้ก็ยังไม่แนะนำให้ฉีดเลยต้องปรับสูตรแล้วครับ
อืม
หลังจากเปิดตาดอกมานะครับ
ค่ะ
ก็ยัง ไม่แนะนำถ้าฉีดไปแล้วก็ต้องดูอาการก่อนถ้าเปิดตาดอกใช้สองตัวบวกตอนไหน เมื่อก่อนอ่ะใช้ได้เลย
ค่ะ
ณฤดูกาลนี้ครับพอเปิดตาดอกไปแล้วนะครับถ้ามันยังนิ่ง ก็ยังใช้สองตัวบวกไม่ได้
จ้ะ
ปรับเปลี่ยนมาเป็นใช้สิบ ห้า สอง สิบเจ็ด สองกิโลนุชยกมา
อ๋อดึงเลย
นะครับดึงเลย
ใช่ไหมเหมือนที่หนูบอกดึงเลย
ฤดูกาลนี้จะออกแบบต่อยอด
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวใบอ่อนเพราะยังไงใบอ่อนมันก็ต้องออกมาก่อน
จะนิ่งอยู่ ค่ะใช่จะ
ต่อยอดคืออะไรอนุอธิบายต่อยอดสิ
ต่อยอดก็คือเป็นเป็นเป็นใบอ่อนออกมาก่อนนะคะเป็นใบเราจะเห็นเลยว่าเป็นใบอ่อนแล้วไม่เห็นยังไม่เห็นไข่ปลาสักทีอะเนาะ
ครับ ใช่
จนบางทีต้องรอให้ใบอ่อนเนี่ยแก่ก่อนแล้วดอกถึงจะมา
ลำไยต่อยอด จะเหมือนลำไยในคลิปที่ผมเพิ่งลงไปอ่ะ
เนาะ ค่ะ
นั่นคือลำไยต่อยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลำไยต่อยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีนี้ผมก็พูดแล้วไงว่าปีนี้ยังไม่เจอ
อ่า จ้ะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่มันออกมากึ่งสะเดาออกมาสะเดาหรือไม่ก็มีใบอ่อนนิดๆก็ดอกมาแต่อันเนี้ยเปิดตาดอกสองรอบแล้วดอกยังไม่มาเลย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นลำไยแบบนี้คือลำไยต่อยอด
ค่ะ
ลำไยต่อยอดอ่ะนิสัยของเขาคือเขาต้องการที่จะแตกใบอ่อนก่อน
เออเป็นใบมายังไม่ไม่ทันเห็นไข่ค่ะ
เป็นใบยังไงก็ต้องเป็นใบยังไงก็ต้องใบกลาง
จ้ะ
พอใบค่อยๆเริ่มจะเพสลาดดอกจะขึ้น
อ่า
อันนั้นคือลำไยต่อยอดใช่
อันนั้นน่ะสำคัญ สำคัญที่เราจะเอาอะไรไปพ่นเนาะ
ครับ
บางทีเราเห็นใบ
ก็กลัว
เราก็จะกลัว
ครับ
ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันต่อออกมาแล้วเราไปพ่นตัวหกยี่สิบนี้เยอะเกินไปเนาะ
ครับใช่
มันก็อาจจะทำให้ดอกแดงได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าก็เลยแนะนำอย่างนี้นะครับว่า
ก็ต้องใช้อัตราส่วนนี้ เยอะกว่า
ผมอาจจะแนะนำได้แค่พื้นฐานแต่เอาเข้าจริงๆแล้วผมอยากให้ทัก
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ผมมาเลย
อืม
ชาตรียี่สิบสี่ ซี เอช เอ ที อาร์ ไอ ยี่สิบสี่ นะครับแอดมาเลย
ค่ะ
นะครับหรือไปที่เพจ Facebook ปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยแล้วส่งรูปมาคุยกัน
ค่ะ
ส่งรูปมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า
แล้วก็แต่ละแปลงไม่เหมือนกันจริงๆแต่ณวันนี้พี่น้องทุกท่านน่ะเคยเจอใบอ่อนแบบเนี้ยเคยเจอเคสแบบเนี้ยผมเชื่อเหลือเกินว่าส่วนใหญ่แล้วประสบการณ์ของพี่น้องทุกท่านจะเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายมา
อืม
พอมันเป็นสภาพนี้แล้วไม่เคยเจอดอกสักที
อืม
จะเป็นใบอ่อนตลอดเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีไข่ปลามาไม่มีดอกมาซึ่งเขาก็กังวลอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่แต่บังเอิญถ้าท่านใช้ตัวนี้เปิดตาดอกแล้วฉันใช้ท่านใช้สิบห้าสองสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นดอกให้เพราะมันมีปุ๋ยตัวกลาง
อืม ค่ะ
นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยสิบห้าสองสิบเจ็ดแต่ละยี่ห้อคุณสมบัติในการทำปฏิกิริยาการลำไยต่างกัน
สำคัญเลยอันนี้เนาะ
ใช่ครับต่างกัน
ค่ะ
เดี๋ยวขอวักอนุญาตตอบคำถามนะครับ
ค่ะ
สิบห้าสองเจ็ดกระสอบใหญ่สุดขนาดเท่าไหร่กระสอบปุ๋ยสิบห้าสองเจ็ดมีขนาดสามขนาดนะครับหนึ่งขนาดละหนึ่งกิโล
ค่ะ หนึ่งกิโล
ขนาดห้ากิโลขนาดละยี่สิบกิโลแต่ละขนาดจะมีราคาแตกต่างกันไปเฉลี่ยต่อกิโลอันเนี้ย
ค่ะ
ผมขออนุญาตพูดในราคาสมาชิกเลยแล้วกันเพราะส่วนใหญ่ที่อยู่ใน
ค่ะ
YouTube ก็ผมก็เป็นสมาชิกกันหมดแล้วนะครับก็คือถ้าใครเป็นสมาชิกจะราคาสองร้อยกว่าบาทแต่ถ้าไม่เป็นสมาชิกราคาสามร้อยกว่าบาทแน่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากซื้อราคาพิเศษก็สมัครสมาชิก
อือฮึ
สองร้อยสามสิบสี่บาท
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นครับต่อกิโลนะฮะถามท่านอาจจะงงเฮ้ยบ้าหรือไงชาตรีนุชชาตรีเอามาขายได้ยังไงหรือมาแนะนำได้ยังไงสองร้อยสามสิบสี่บาทเราเคยใช้กิโลละร้อยบาทเองสองร้อยสามสิบสี่บาทจะบ้าหรือไงแพงก็แพงตายแล้วอย่างเงี้ยถังนึงละกี่บาทล่ะแพงจริงครับแต่การที่เขามีราคาที่สูงก็ต้องมีเทคโนโลยีมีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าที่อื่น
แพง อ่า ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าตั้งราคาไว้แล้วไม่มีอะไรข้างในเลย
อ่า
คุณสมบัติของเขาคุ้มราคาเกินคุ้มอีก
เป็นปุ๋ยเกรดพรีเมียมจริงๆนะคะถ้าได้ไปแล้วลองไปบีบดูก็จะรู้ว่าแตกต่าง
ใช่ครับ ครับ ละลายน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนำเข้าจากอิสราเอล
ใช่ค่ะ เข้มข้นสุดเลย
เพราะฉะนั้นหนึ่งกิโลเท่านี้ถ้าห้ากิโล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ค่ะ
ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อย สองร้อยสามสิบ บาท
ค่ะ
แต่ถ้าขนาด ยี่สิบ กิโลก็เฉลี่ยอยู่ สองร้อยสิบเจ็ด บาท
ค่ะ
นะครับ ทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้าที่ผมใช้อยู่ จะมีเงินปันผลแถมมาด้วยทุกครั้งถ้าท่านเป็นสมาชิก
อ่า
นะครับ ใครอยากเป็นสมาชิกก็สมัครสมาชิกได้เลย ถ้าไม่รู้จะสมัครกับใครก็สมัครติดต่อเรามานะครับ ผมจะให้เป็นที่ปรึกษาให้
เป็นโค้ดให้นะคะตลอด
นะครับ เป็นโค้ดให้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
ชีวิตเลย
แล้วท่านรู้สึกว่าฉันก็บริโภคสินค้าของฉันอยู่แล้วก็ซื้อที่เดิมเหมือนเดิมได้เลย
อ่า ค่ะ
นำรหัสบัตรสมาชิกที่เราเป็นอยู่ไปซื้อได้เลย
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่รู้สึกว่า
อืม
อยากอยากจะใช้กับผมก็ทักกันมาแค่นั้นเอง
ต้อง ต้องการที่ปรึกษาแบบตรงๆอ่า
ใช่ครับ
ทีนี้ตอบหรือยังว่าราคาเท่าไหร่
ราคา สองร้อยสิบเจ็ดบาท
ไม่ใช่ยี่สิบกิโล
สี่พันสามร้อยห้าสิบบาท
สี่พันสามร้อยห้าสิบนะคะ
ณ ปัจจุบันกระสอบใหญ่เนี่ยที่อำเภอสอยดาวอ่ะต้องบอกก่อนว่าจะใช้กระสอบใหญ่กันสัดส่วนใหญ่
ค่ะ
เพราะหนึ่งต้นทุนมันถูก
ค่ะ
ถูกกว่ากันตั้งโลสิบเจ็ดบาท สอง
อืม
ใช้กันแต่ละสวนนะฉีดสารครั้งหนึ่งบางสวนฉีดครั้งละ ยี่สิบสามสิบ ถังพันลิตร
ค่ะ
อย่างผมมาฉีดสารครั้งละแปดถังพันลิตรอย่างเงี้ย
เออ
มันจะใช้แบบกิโลมันก็จะราคาสูงไปหน่อย
ค่ะ
นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อแบบ ยี่สิบ กิโล นะครับ อันนี้ตอบคำถามแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วมีลูกผมสี่เดือนแล้ว ฉีดปุ๋ย เอ็น พี เค ชนิดไหนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมตอบให้
ค่ะ
ไม่มั่นใจในคุณภาพ
อ่า
จริงๆผมว่าไม่กล้าตั้งราคาใช่ครับ
เขาไม่กล้าตั้งราคาเท่านั้นหรอกอืมแน่นอนเลยค่ะ
จริงๆครับเพราะ ถ้าเอาไปวัดเนี่ยต้องวัดกับพืชล้มลุก พืชอายุสั้น อย่างยิ่งพริก
คือที่ทำยากๆค่ะ
พริกมะเขือ อย่างเงี้ย ท่านลองลองเอาไปทำฉีดพ่นเปรียบเทียบกันเลยว่าวันนี้พี่น้องทำมะเขือคนละครึ่งทาง
พริก
ซื้อปุ๋ยกิฟฟารีนทำมะเขือทำพริกทำพืชที่ที่เก็บไว้ๆอะดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อยากได้ดอกอะเนาะ
ใช่อยากได้ดอกพี่น้องซื้อปุ๋ยตามท้องตลาดมาหนึ่งถุงที่พี่น้องใช้อยู่
ค่ะ
แล้วซื้อของกิฟฟารีนมาใช้หนึ่งถุงแล้วแบ่งกันฉีดคนละครึ่ง
ค่ะ
จะเห็นว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ของเราใช้แค่ครึ่งเดียวก็พอ
ใช่ครับ
กับอัตรา
ไม่ต้องใช้เท่ากับเขานะครับ ใช้อัตราแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ใช่
ของเขานะครับ
จะเห็นว่าดอกออกแบบเก็บกันไม่ทันเลยแล้วต้นไม่โทรมด้วย
ใช่ครับ ใช่ ทีนี้ลำไยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราคุยเรื่องดอกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยวนไปตอบคำถามให้เดี๋ยวหนูจำคำถามไปด้วยนะคะ
ค่ะได้ จ้ะ
โอเคนะครับ ทีนี้เรื่องดอกนะครับ วนๆกลับมาเรื่องดอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่จะตอบคำถามนี้ให้นะครับ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากเปิดตาดอกแล้วณปัจจุบันมันมีอยู่สองเคส
อืม
เคสที่หนึ่งคือเปิดตาดอกแล้วขยับเลย
อ่า
แต่ณวันนี้ณเดือนนี้ณปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เปิดตาดอกแล้วจะเป็นใบ
อืมเป็นใบออกมา
เป็นใบไม่มีไข่
ไม่เห็นไข่ปนอะไร
ไม่มีครับก้านแดงด้วย
ใช่ก้านแดงแดง
ก้านแดงแบบจะเลื้อยเลยแหละ
น่าตกใจอ่ะบางคนบอกไม่เอาแล้วทิ้งแล้วเห็นใบออกมาขนาดนั้นไม่มีไข่ทิ้งแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ครับพี่น้องบอกตื่นเต้นจังเลยเคยทำแล้วก็ไม่เคยมีดอกอีกเลยผมอยากจะให้พี่น้องลองค่อยๆคิดตามผมนะ
สามสิบวัน
วันนี้ เขาออกดอกใบอ่อนมา
ค่ะ
และใบอ่อนเขาต้องกลาง
อืม
แล้วดอกเขาจะมา
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ที่กระบวนการแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าในสวนของทุกท่านท่านจะดูยังไงถ้าเกิดเปิดตาดอกแล้วจะใช้สูตรอะไรให้แนะนำอย่างนี้คือณปัจจุบันนี้ต้องใช้สิบห้า
อืม
สองสิบเจ็ดอยู่แล้วหนึ่งกิโลแล้ว
จ้ะ
แต่เราจะใช้สองตัวบวกไหมให้ดูว่าในสวนเราแตกพร้อมกันไหม
อืม
เปิดตาดอกสองครั้งแล้วแล้วยังแตกมั่งไม่แตกมั่งก็เปิดครั้งที่สามแต่ให้ลดกรดอะมิโนลง
อ่า ค่ะ
เปิดสามครั้งเลย สองโลเหมือนเดิมแต่ใช้ตัวนี้ครึ่งเดียว
จ้ะ
สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับใช้ไปเลยสองร้อยห้าสิบซีซี แล้วพอฉีดครั้งที่สี่เนี่ยมันจะขยับพอฉีดครั้งที่สี่แล้วเนี่ยก็ให้ใช้ตัวนี้สิบห้าสามเจ็ดสองกิโล
อ่า
โดยที่ไม่ใช่หกยี่สิบเลย
อืม
ณฤดูกาลนี้นะ
เดือนนี้นะคะ
ถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะ
อย่างงงนะคะอย่างงง
ครับ อย่างงงอย่างงงนะครับ
อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับต้นฤดู
เราลบภาพจำเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาออกไปก่อน
ใช่ อันนั้นคือเขาเคสปกติ <laughs> ใช่
อันนั้นคือเคสปกติของเขา ออกไปก่อน
อันนี้คือเคสปรับเซียนเคส
อันนี้เคสแล้วส่วนใหญ่มา
ใครที่ทำเดือนนี้คือหินอ่าต้องยอมรับก่อน
ใช่น่าจะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ใช่น่าจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ต้องตื่นเต้นฉันลาดวันที่สิบเจ็ดมิถุนาแต่ทำไมของชาตรีลาดสิบสามมันยาวจัง
อ่า
ไม่อยากไปเปรียบเทียบกันเพราะฝนต่างกันการวางแผนทำสารต่างกัน
การให้น้ำ
ถ้าท่านยิ่งไปฉีดทางดินจะช้ากว่าอีกเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นทางใบจะเร็วกว่าแต่ทางใบมันก็มีข้อเสียคือถ้ามันออกเร็วและเราไม่สามารถเปลี่ยนใบให้เป็นดอกได้เราก็เจ๊ง
โอ้
เพราะอายุสารก็หมดเร็วไง
อ๋ออ๋อ
เพราะมันได้แค่ทางใบอย่างเดียวหมดแล้วหมดเลยแต่ทางดินมันมีข้อดี
ค่ะ
ที่เหมาะสมกับหน้าฝนคือเขาสามารถที่ยืดอายุและเก็บสารได้นานกว่า
อ่า
มันก็เป็นข้อดีนะครับของการล่าทางดินแต่หน้าฝนเนี่ยผมก็ไม่กลัวถ้าใครอยากล่าทางดินก็ตามใจเลยเพราะว่าผมมั่นใจเหลือเกินว่า
ค่ะ
น้ำฝนนะจะเอาสารนะลงไปในดินได้หมด
พัดพาลงไปได้
ไม่เหมือนหน้าแล้ง
จ้ะ
หน้าแล้งก็เลยแนะนำให้ฉีดทางใบเป็นสัดส่วนใหญ่
อืม
ตอนนี้เข้าฝนแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากฉีดทางใบหน้าฝนก็ได้นะครับผมก็ทำอยู่
อ่า
นะครับก็เลยเปรียบเทียบให้ฟัง
แต่ก็ฉีดให้ทันฝนอย่าให้ฝนชะล้างไป
ใช่ครับ
นะคะ
นะครับเอานะครับขอวนมาตอบคำถามนะครับ
ค่ะ
ลำไยอายุสี่เดือนแล้วฉีดปุ๋ย เอ็น พี เค ชนิดไหนครับถ้าลำไยชนิดสี่เดือนถ้าเป็นทางใบแนะนำตัวนี้ครับ
ค่ะ อะไร
สิบห้าครับ
อ่า
อ่าสิบห้าเสมอนะครับอ่าสิบห้าเสมอนะครับตัวนี้นะครับลำไยสี่เดือนต้องแนะนำสูตรสิบห้าเสมอนะครับของของตัวนี้เลยนะครับหนึ่งกิโลนะครับถึงหนึ่งกิโลครึ่งแล้วแต่ความดกนะครับ ลำไยทุกขั้นตอนที่บำรุงจะต้องมีธาตุสามตัว หนึ่งธาตุอาหารหลัก
ค่ะ
สองธาตุอาหารรอง
อ่า
สามธาตุอาหารเสริม ทุกขั้นตอนของการบำรุงลูกลำไยต้องมีสามตัวแต่ถ้าเป็นดอกอาจจะมีหนึ่งหรือสองหรือสามครบได้เป็นบางช่วง
อืม
ใช่ มีแต่ตอนดอกอย่างเดียวจะต้องเซตดีๆว่าธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมจะจำเป็นไหมแต่ถ้าบำรุงนอกเหนือจากทำดอกใส่หมดทุกตัว
ค่ะ อืม
ใส่ธาตุอาหารหลักต้องใส่
จ้ะ
ธาตุอาหารรองต้องใส่ธาตุอาหารเสริมต้องใส่ธาตุอาหารหลักจะมีอยู่สามตัวหนึ่ง N P K ใบดอกและผลเห็นไหมครับ
N P K
วันนี้ผมเอาปุ๋ยสีฟ้ามาทำดอกผมใช้ดอกตัวกลางสูง
ค่ะ
เห็นไหม แต่ตอนนี้ผมกำลังบำรุงลูกเล็ก
จ้ะ
ถ้าบำรุงลูกเล็กเนี่ยสูตรของผมนะผมจะแนะนำให้ใช้ปุ๋ยเกรดสูตรเสมอ
ค่ะ
ในอันดับแรก เอ็น พี เค คือตัวนี้ครับสิบห้า สิบห้า สิบห้าเราได้ธาตุอาหารหลักแล้วหนึ่งตัว ต่อไปเรามาดูธาตุอาหารรองธาตุอาหารรองของ ประเทศไทยมีอยู่สองตัวคือแคลเซียมและแมกนีเซียม
โอ้แคลเซียม
หนึ่ง เอ็น พี เค เป็นธาตุอาหารหลัก สอง แคลเซียมและแมกนีเซียม ผมบอกแล้วไงครับ ถ้าบำรุงลูกต้องใช้หนึ่งปุ๋ย
อ่า
เอ็น พี เค เราได้แล้ว เอ็น พี เค
ค่ะ
ผมมาลงแล้วนะ
อ่า
สอง แคลเซียม แคลเซียมครับ เราใช้ตัวแคลเซียมตัวนี้ครับแคลเซียม
ที่ดีที่สุดในโลก
ถ้าที่เป็นผงที่เป็นคีเลตร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ที่เราคิดว่าดีที่สุดของเรา
ถุงเล็กๆแค่นี้ฉีดได้ตั้ง หนึ่งพัน ลิตร ราคา สองร้อย กว่าบาทเองนะครับ ได้ เอ็น พี เค แล้วได้ธาตุอาหารรองอันดับหนึ่งคือแคลเซียมแล้ว
อืม
ต่อไปแมกนีเซียมครับ
จ้ะ
คือตัวนี้เรามีแมกนีเซียม อันนี้ท่านจะได้ครบแล้ว
อืม
สามตัวได้ครบแล้วในการทำสวนลำไย
ดีจังนี่เราคือเราเลือก
บำรุงลูกเล็กเอานี้ก่อน
เลือกที่ดีมาให้แล้วอ่า
ถ้าใช่ เอาประหยัดประหยัดก่อนเอาแค่นี้
ค่ะ
ประหยัดเลยแค่นี้ก่อนใช่
ที่เราใช้อ่ะค่ะเราเรามั่นใจ
ถังหลักร้อยครับฉีดได้ห้าพันฉีดได้พันลิตรเนี่ย
ค่ะ
น่าอยู่อยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบห้าบาท ฉีดได้ห้าถังสองร้อยลิตรอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยครับเอาแค่นี้ก่อนแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ลูกเสมอเบอร์เดียว
ค่ะ
เราก็ต้องมาเติมท็อปเอ็นท็อปเอ็นอยู่ข้างๆครับ
ท็อปเอ็นอยู่นี่
ค่ะเราก็มาเติมตัวนี้เข้าไปสามสิบศูนย์ศูนย์ได้ครบจบกระบวนความที่แปดร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
ต่อถังพันลิตรฉีดได้ห้าถังสองร้อยลิตร
อืม
ครบจบกระบวนความแคลเซียมมีหนึ่งตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับครบแล้วอันนี้คือบำรุงลูกเล็กนะครับแนะนำสูตรนี้นะครับถ้าสงสัย add ไลน์ไว้ชาตียี่สิบสี่ C H A T R I ยี่สิบสี่ add ไลน์มาคุยกันนะครับต่อนะครับอ่าต่อเลย
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้แวะแวะไปตอบคำถามมา
สวัสดีน้องเมลยานะคะสวัสดีพี่นุชพี่ปุ้ยสวัสดีคุณเกษมสันต์วรรณวงศ์นะคะ
นะครับ ครับ
จ้า
น้องเมรยานี่ก็โอ้โหทำดอกลำไยที่กล้าเปลี่ยนจริงๆ
ค่ะ
นะครับกล้าเปลี่ยนคือคืออยากน้องก็ติดตามเพจติดตามช่องทาง YouTube มาสักระยะหนึ่งแล้วรู้ว่าวิธีการแบบนี้โดยการทำทางใบสี่ครั้งมันจะออกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วมันจะออกดีแล้วมันจะทำให้เราอะเข้าสวนแล้วมีความสุขน้องก็เลยอยากลองแต่บังเอิญสวนก็ต้องทำกับแฟนก็ต้องคุยกันเพราะฉะนั้นแฟนก็ใจดีอนุญาตให้ทำให้ทำแปลงหนึ่งเลยทดลองใช่ซึ่งโดดเด่นเด็ดเดี่ยวมากเลยและปัจจุบันนี้ก็ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับปรบมือให้น้องด้วยนะครับใช่ไหมใช่น้องปริญญานี่ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ <laughs> พูดมาตั้งนานใช่
แล้วน้องนะครับอยู่เขตโป่งน้ำร้อน
ค่ะ
ฝนตกหนักกว่าเขตสอยดาวเยอะมากตกทุกวันจริงๆแต่รอดไปแล้วนะครับ
จ้า ยินดีกับน้องด้วยค่ะช่วงนี้นะคะใครมีปัญหาในเรื่องของดอกถามมาได้เลยนะคะสอบถามมาได้เลยนะคะ
ครับ ขออนุญาตกินน้ำมันฮะ กระติกน้ำใหญ่เลยครับวันนี้สีส้มคือตอนนี้ต่อครับทีเนี้ยเปิดตาดอกสองรอบแล้วแล้วทำไงต่อล่ะ
เออ
ก็ฉีดสิบห้าสองสิบเจ็ดไปสิบโดยที่ฤดูกาลนี้ถ้าออกไม่พร้อมกันแนะนำให้ใช้เปิดตาดอกสามรอบโดยใช้สิบห้าสองสิบเจ็ดทุกรอบเลยสามรอบแต่
อืม อันนี้
germinate รอบสุดท้ายให้ใช้ครึ่งเดียว
ตัวนี้ใช้ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียวนะครับ
นะคะ ซึ่งปกติเราจะใช้แค่สองรอบแต่ถ้าเดือนนี้
ใช่ ใช่ครับแต่ตามปัจจุบันเนี่ยมันออกมาไม่พร้อม
พิเศษ อ่า
ก็สามรอบไป
ได้อีกรอบหนึ่งค่ะ
นะครับแต่ลด germinate ลงนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันไม่พร้อมจะเป็นชายล่าง
อืม
สาเหตุของการที่ชายล่างไม่พร้อมนะครับก็คือการที่ฉีดแล้วยอดมันช้ำเพราะเราอาจจะไม่ถอยหรือเราอาจจะไม่ได้มีเวลาไปปรับหัวให้หัวมันเพราะเวลาท่านฉีดข้างบนต้นยิ่งต้นใหญ่ๆมันจะต้องแหลมเพราะถ้าไม่แหลมก็ไม่ถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต่อให้ต่อไม้มันก็จะไม่ค่อยถึงลมก็แรงก็ต้องแหลมต้องแรงแต่พอเราเลื่อนมาข้างล่างท่านไม่ได้ถอยตัวออกมา
จ้ะ อืม
ต้องถอยตัวห่างออกมาเป็น สี่ห้า เมตรเลยนะครับ
จ้ะ
แล้วค่อยพ่นมันจะได้ไม่ช้ำแล้วก็ต้องเอามือเนี่ยเอื้อมไปปรับหัวให้มันบานๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ทำเคสแบบนี้ข้างล่างจะช้ำ
อืม
พอข้างล่างช้ำเนี่ยมันเกิดปัญหาคือ เซลล์มันเสียครับแทนที่เซลล์ไม่เสียจะออกใบอ่อนหรือออกดอกมาเหมือนกับข้างบนยอด
อืม
มันก็ออกทีหลัง
อืม
สามสิบสี่วันเพิ่งโผล่
แล้วก็แปลกมันชอบเป็นแถวข้างทางอะนะ
ครับเออใช่ใช่
ตามข้างทางทำหน้าหน้าสวนอะไรเงี้ย
ข้างทางหรือต้นแรกต้นสอง
ที่เราเดินง่ายๆที่คนอื่นจะเห็น
บางทีอาจจะเป็นอย่างนี้นุช บางทีว่าไปไปที่จอดรถไง แล้วก็คือขาไปกูก็ฉีดละ
อ๋อซ้ำไปซ้ำมา
ขากลับกูก็ฉีดอีกเพราะยาเหลืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับอาจจะเป็นตรงนั้นได้
ซ้ำไปซ้ำมา อ๋อเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
แล้วก็คือ ครับไม่ไม่ไม่ค่อยขึ้นหน้าขึ้นตาเท่าไหร่เป็นไหมฮะ
ค่ะเออ
พี่น้องเป็นไหมครับลำไยมีพันต้นข้างหน้าสวนประมาณสามต้นไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ
<laughs> ใช่จะเป็นนะฮะ
ค่ะ
น้องบอกขอบคุณพี่มากๆค่ะโอ้ใช่ค่ะลำไยหกเดือนแล้วใช้สูตรไหนพ่นครับ
ค่ะ อืม อืม
นะครับอ่ามันเป็นการถามตอบเนาะเพราะฉะนั้นเราก็วนมาตอบได้เลยใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ลำไยหกเดือน ได้ค่ะ ลำไยหกเดือนหกเดือนก็น่าจะสร้างเนื้อ
ลำไยหก หกเดือนน่าจะต้องสร้างเนื้อแต่ต
ใกล้เก็บแล้วล่ะ นับถอยหลัง
้องดูก่อนว่าอยู่ผมยกตัวอย่างก่อน
อืม
หกเดือนนี่น่าจะต้องอยู่ภาคเหนือ
อ๋อค่ะ
เพราะสอยดาวเขาล่าตั้งแต่หนึ่งกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ค่ะค่ะ ทางเหนือใกล้เก็บแล้ว
กรกฎายัง
ฮะ
กรกฎาก็ยังหกเดือนถ้าเรียกหกหกเดือนนี่ก็ภาคเหนือ
อ๋อค่ะ
น่าเหนือครับ
อ๋อเหนือค่ะ
แนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าลูกมันเสมอ
ค่ะ
เอาผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่า สูตรการทำลำไยมันก็มีหลากหลายวิธี
ค่ะ
สูตรของผมเนี่ยผมจะเน้นอย่างนี้คือมันนั่งเรียบร้อยยังไงไม่รู้นะ สูตรของผมผมจะเน้นอย่างนี้นะ ผมจะเน้นคือถ้าเมื่อไหร่ลำไยห้าเดือนครึ่งถึงหกเดือนสิบวัน ผมจะไม่บำรุงอะไรเลยนอกจากแคลเซียมโบรอน
อ่ะ
เพราะส่วนตัวนะอันนี้เป็นสูตรของผมนะ เพราะผมคิดว่าณปัจจุบันนี้ลำไยที่จะต้องเก็บจริงๆมันต้องประมาณหกเดือน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน
อืม
ในเขตสอยดาวนะแต่ถ้าเขตภาคเหนืออาจจะเจ็ดเดือนก็ได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นระยะผมก็สังเกตมาว่าระยะที่มันอ่อนแอมากที่สุดระยะที่แตกมากที่สุดระยะที่มีคนที่มีปัญหาแล้วถามมาบ่อยที่สุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น สมาชิกเองหรือพี่น้องคนอื่นหรือแม้กระทั่งตัวเองที่เกิดขึ้นในอดีตคือชอบแตกในตอนที่ลำไยห้าเดือนยี่สิบห้าวันถึงหกเดือนเจ็ดถึงสิบวัน
อืมพูดถึงคำว่าแตกแล้วสะเทือนใจ
ลำไยสิบห้าวันเนี้ยหรือสิบวันนี้เป็นสิบวันอันตราย
อืม
หกเดือนยี่สิบห้าวันห้าเดือนยี่สิบห้าวันถึงหกเดือนห้าวันเป็นสิบวันอันตรายที่ลำไยจะแตก
อืม
ผมก็เลยลองคิดค้นวิธีอ้าวในเมื่อมันอ่อนแอแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเติมไปถ้าเขาอ่อนแอเนี่ยเรายิ่งให้อาหารเขาอะมันก็ยิ่งทำให้เขาอาจจะ แล้วส่วนใหญ่อ่อนแอเพราะเป็นท็อป
อืม
เมื่อมาเขาเจอเป็นท็อปเนี่ยเรายิ่งไปบำรุงก็เหมือนกัน
อ่ะ
หยุดไหมคะ
ไปแล้วค่ะ พูดต่อได้เลยค่ะ
นะครับครับผมมายังมายังมายัง นะครับครับถ้าเกิดพี่น้องคนไหนอยู่ไลฟ์อยู่นะครับผมไลฟ์อยู่นะครับยังรับไม่ได้นะครับใช้เครื่องนั้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
<laughs> นะครับขออภัยด้วยนะครับกดวางไปแล้วนะครับทีนี้ต่อครับ ทีนี้ลำไยนะครับประมาณมันจะอ่อนแอใช่ไหมครับตอนที่ประมาณหกเดือนห้าเดือนยี่สิบห้าวันถึงหกเดือนห้าวัน
อืม
มันก็เลยเกิดปัญหาที่เราศึกษากันมาที่ผมเองดีกว่าผมก็เลยเลือกที่จะไม่บำรุงอะไร
อืม
นอกจากใช้แคลเซียม
ค่ะ
แล้วก็เลือกเชื้อราอย่างเช่นฟอสอิทิลอลูมิเนียม
อืม
แล้วก็ตัวบวกคาร์เบนดาซิมอะไรอย่างเงี้ยครับยาใช้เชื้อราฟอสอิทิลเป็นหลักบวกคาร์เบนดาซิม
ค่ะ
ในอัตราที่เหมาะสมบวกแคลเซียมสักเจ็ดขีด ต่อพันลิตร
ตัวนี้ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะประคองให้เขา